สวัสดีครับเป็นแฟน The Lord of Rings Online วันนี้เราก็มาลง Instant อ๋อเฮ้ยใจเย็นดิ Instant ที่ชื่อว่า NorthCotton Farm เป็นดันที่คนไม่ลงกัน ความจริงมันมี LP นะ ลงรอบหนึ่งได้ LP ด้วย แต่คนมันไม่ลง <laughs> แปลกใจ มาเริ่ม
Welcome, my friends. I bid you witness the poisoning of all those wretched halflings.
อันนี้มันมีให้เรายิงตัวเนี้ย ยิงถังให้ระเบิด แล้วเราก็ต้องตบฮอบบิทไปด้วย เราจะเป็นคนตบฮอบบิทเอง
Those pies smell wonderful.
สลับ
I can't wait to take my first bite.
The cauldron boils. I hope you enjoy its bounty.
เราพยายามยืนตำแหน่งเดิมเพื่อไม่ให้
Those pie.
ตรงนี้มันกระจายไปเยอะ เดี๋ยวพอนี่หมดแล้วค่อยออก หมดละออกได้
The sweet, sweet smells of delicious pies call to me.
ตบรัวเลยกดไป 6-7 ที <laughs> เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวกดรัว นี่ยืนไว้ก่อนนะยืนให้มันแบบ ลงที่เดียวกันนี่แหละ จะได้ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเขียวเยอะ เฮ้ย ฮอบบิทมาแล้วตบ
Those pies smell delicious.
เราเมื่อกี้เราลองยิงดูแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันยิงประมาณ4 นาทีครึ่งโคตรนานเลย ถ้าเราฆ่าบอสภายใน3 นาทีน่าจะจบ เฮ้ยกดไม่โดนว่ะ งานเข้าแล้ว
Those pies smell delicious.
ปุ๊บ
The sweet, sweet smells of delicious pies call to me.
มาแล้วครับ ถอยนิดหนึ่งฮะ โดนพิษ โป๊ะ อยู่ไปด้วยนะ conviction ไว้
Those pies smell wonderful. I can't wait to take my first bite.
เอาเฮ้ยกดไม่โดนว่ะ อันนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ล็อกปึ๊บ
The sweet, sweet smells of delicious pies call to me.
แหมมันวิ่งกันวิ่งไปวิ่งมา โอ้
The sweet, sweet smells of delicious pies call to me.
เขา เดินออกปึ๊บ พอตาหายก็เดินออก2 นาทีกว่าเกือบ3แล้ว ดูดิมันจะยิงทันหรือเปล่า
Those pies smell delicious.
Thy time is running out. My virulent brew is almost ready.
The sweet, sweet smells of delicious pies call to me.
เอา เบส 3 นาทีแล้ว
Those pies smell delicious.
Those pies smell wonderful.
เกือบ4 นาทีแล้ว
I can't wait to take my first bite.
ไม่ตาย เลยเพื่อน
You have but a minute left, you pathetic creatures.
อุ้ย นาทีเดียวอ่ะ
The sweet, sweet smells of delicious pies call to me.
ไม่กดผิดกดผิด <laughs> สีเขียวเหมือนกัน one minute one minute แล้ว one minute เร็ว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 ข้ามเร็ว
Those pies smell wonderful. I can't wait to take my first bite.
In mere moments, my destruction of the Shire will be complete.
ทันเปล่าวะ ไม่ทันแน่เลย
Those pies smell wonderful. I can't wait to take my first bite.
โอ้ทันว่ะ ทันไหม
You have destroyed my cauldron, but you shall still feel my wrath.
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Battle, shadow, and plague,
คือพอดีอ่ะน่าจะพอดีเมื่อกี้
all have returned. Many will die at Tirith
โอ้เรียบร้อย
Forduar.
nice QE 49 เปิดกล่องเปิดกล่อง ปึ้งดาบนั่งให้เขาไปแล้วกัน เขาก็กดผ่านเหมือนกัน Thank you 4 นาทีครึ่งเมื่อกี้ มันมีเวลาของบอสเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่ามันช้าเกินไปมันก็จะถือว่า เราเฟลเหมือนกัน นี่เราได้เท่าไหร่ 20 LP ดีมาก In the Absence อันนี้เราผ่าน 3 อันละ ไอ้ที่เหลือเนี่ยยากอันเนี้ย Lost Temple นี่6 คน 6 คน challenge อันนี้ยากเลย เพราะมันต้องมีคน6 คนไงมันต้องเนี่ยมันคุมคนลำบากขึ้นอีก อันนี้ก็ 6 คน bye bye 6 คนอันนี้แม่งโหดสุดเลยอันนี้12 คนอันล่างสุด โอเคเราจบ ดันนี้ฮะ7 นาที <laughs> เอ้ยมันมี2 กล่องเหรอวะ ยิบไปกล่องเดียวเอง มองไม่เห็น ผมมีกล่องนี้ด้วยอ่ะ เห็นได้กล่องนี้กล่องเดียวเมื่อกี้ มีอยู่เนี่ยหนึ่งไง จาวลินไม่เอา นี่ครับดันนี้ก็ความจริงมันเป็นหนึ่งใน Instance in the Absence มันจะมี นี่จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ดันนะ7 ดัน แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้3อันเนี้ยมันต้องลงเรียงกันมันต้องแบบ Wood ก่อนแล้วก็มา Disease แล้วก็มาตัวเนี้ย Gortheron นี่ เพราะงั้นก็จะมีทั้งหมด7นะ7 instance ในซีรีส์ของ In the Absence เมื่อกี้เราลง North Cotton Farm แล้วนี่เป็นอันแรก อันที่2คือนี่ Stone High Stone High เราก็ลงไปแล้วจบ Complete Stone High แล้วเรียบร้อย Challenge จบแล้ว อันนี้เป็น Sadis Suma นี่เป็น แถว Forochel เป็น น้ำแข็ง ดีนะมันได้ LP เยอะมากเมื่อกี้เราได้ คือถ้าเกิดเราลงแบบเต็มๆอ่ะจะได้ทั้งหมด30มั้ง30 LP เมื่อกี้เราลงได้20แต่ว่าเราลงรอบแรกไปแล้วมันได้10ไปแล้วไงก็เลยบวกกัน1ดันจะได้30แล้วลงหมดก็โหรวยเลย ทำหลายตัวยิ่งรวย โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป